พระปิดตาอาจารย์ผัน วัดอินทาราม พิมพ์นอกพรรษา สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระปิดตานะครับ ปิดตายอดนิยม ปิดตาที่เป็นที่นิยมในวงการนะครับสำหรับปิดตาเนื้อผงก็มีปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน แล้วก็ที่ไม่เป็นสองรองใครก็คือ ปิดตาสำนักของวัดสะพานสูงนะครับ ก็คือปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ อันนี้จะเป็นปิดตาของพระอาจารย์ผันนะครับ พระอาจารย์ผันเนี่ยก็เป็นศิษย์ใกล้ชิดนะครับ เป็นศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่กิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ หลวงปู่กิ่นเนี่ยก็เป็นศิษย์ใกล้ชิดสืบทอดวิชามาจาก หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ส่วนพระอาจารย์ผันเนี่ยก็เรียกว่าเป็นศิษย์หลานหลวงปู่เอี่ยมนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นศิษย์ใกล้ชิดของ หลวงปู่กิ่น วัดสะพานสูงนะครับ วันที่หลวงปู่กิ่นมรณภาพนะครับ ในช่วงปี 2490 นะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์พี่นะครับ เป็นรุ่นพี่เกือบ10 ปีนะครับ เป็นรุ่นพี่ก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสที่วัดสะพานสูง ส่วนพระอาจารย์ผันนะครับ ในปีนั้นก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสเหมือนกันนะครับ ที่วัดอินทาราม ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน นะครับได้ว่าขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสพร้อมๆกับหลวงพ่อทองสุขนะครับ เพราะหลวงพ่อทองสุขเนี่ยก็ขึ้นต่อจาก หลวงปู่กินนะครับ ส่วนพระอาจารย์ผันก็มาอยู่ที่วัดข้างเคียงที่วัดอินทาราม นะครับ ส่วนการทำพระปิดตานะครับของพระอาจารย์ผันเนี่ยจะสร้างน้อยกว่าหลวงพ่อทองสุขมากนะครับ หลวงพ่อทองสุขมันมีหลายแบบหลายพิมพ์แล้วพระสร้างต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนพระอาจารย์ผันเนี่ย ท่านจะสร้าง สำหรับเป็นพระปิดตานะครับ ก็จะมีอยู่แค่2รุ่นนะครับ คือ2พิมพ์นะครับ ก็คือสร้างปี 17 ด้วยกันนะครับ แต่ว่าจะมีเรียกว่ารุ่นในพรรษากับรุ่นนอกพรรษา นะครับ รุ่นในพรรษาเนี่ยเนื้อหาจะเป็นเนื้อผงใบลานผสมชานหมากนะครับ ข้างในสีจะเข้มนะครับ แล้วก็แต่ว่าจุ่มรักด้วยกันนะครับ ส่วนพระพิมพ์นอกพรรษาก็คือพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์นอกพรรษา เนื้อหาจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผสมผงใบลานนะครับ แล้วก็จุ่มรักนะครับ เป็นพระลักษณะกดมือนะครับ เป็นกดมือ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชมกันดูนะครับสำหรับปิดตา นอกพรรษา นะครับของพระอาจารย์ผัน เนื้อหาเนี่ยด้านในนะครับด้านในจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมผงใบลานนะครับ แต่ว่าส่องเข้าไปจะไม่ขาวนะครับไม่ขาวจั๊วนะครับก็จะมี ออกเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ชุบลักเนี่ยลักเนี่ย จะเป็นลักถ้าดูส่วนบางๆลักจะออกแดงๆนะครับ ลักจะออกแดงๆแล้วก็ลักเนี่ยจะมี ไม่เสมอนะครับ ชุบเนี่ยก็จะมีแบบ หนาบ้างบางบ้างนะครับแล้ว ส่วนบางก็จะเคลือบแน่นอยู่กับผิวนะครับ ส่วนที่หนาก็จะมันวาวนะครับ มันวาว นะครับ มือที่ปิด หน้านะครับปิดตาเนี่ยก็จะกลืนไปกับใบหน้านะครับไม่ได้ดูเด่นขึ้นมานะครับ ด้านข้าง ซอกต่างๆนะครับ พระจะเป็นพระประกบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีตะเข็บข้างนะครับ จะมีรอยตะเข็บข้าง พระพิมพ์มีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับแล้วก็ ใส่เนื้อพระเข้าไปแล้วก็ บีบอัดเข้ามานะครับก็จะมี ส่วนที่ปิ้นด้านข้างนะครับตามรอยประกบของแม่พิมพ์นะครับ พระปิดตานอกพรรษาเนี่ยจะมี ปิดทองด้วยนะครับที่ตรงบริเวณ ท้องนะครับกับมือกับแขนนะครับท้องกับแขน มีปิดทอง องค์ที่ทองยังเต็มๆแบบองค์นี้ก็จะพบเจอน้อยนิดนึงนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับองค์นี้ มีลักล่อนออกไปตามกาลเวลา นะครับ สมบูรณ์แล้วก็ไม่ได้ใช้ ลักที่ชุบเนี่ยที่หนาหน่อยก็จะเป็นมันวาวอย่างที่เห็นนะครับสวยงาม นี่คือรอยตะเข็บด้านข้างด้านล่างนะครับรอยด้านล่าง ต้องสังเกตที่ตัวลักนะครับว่าเป็นลัก ค่อนข้างจะมีอายุแล้วพระทำปี17นะครับ17ไม่ถึงกับ เก่าจนลักแตกระแหงอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ได้อายุพอสมควรนะครับ ผิวด้านหลัง ด้านหลังไม่ได้อูมมากนะครับแต่ก็ สมส่วน นะครับสมส่วน ดูลักษณะ ของผิวลักนะครับแล้วก็ส่วนที่หลุดล่อนออกไปก็จะเห็น เนื้อในองค์พระเป็นสีผงพุทธคุณนะครับ ปี17ลักก็แห้งได้ที่พอสมควรนะครับ ของอาจารย์ผันนี่เป็นที่เสาะหานะครับเพราะจะมีน้อยนะครับมีน้อยกว่า ถ้าเป็นในพรรษาเนี่ย จะนิยมกว่านอกพรรษานะครับเพราะเนื้อในก็จะเป็น ผงใบลานผสมผง ผสมชานหมากนะครับก็จะดู เข้มแข็งไปอีกแบบนะครับ แต่นี้ก็จะดูสวยงามนะครับ แม่พิมพ์เดียวกันนะครับแต่อันนู้นเนี่ยอาจจะชุบลักได้หนากว่าเท่าที่เห็นนะครับ นี้จะชุบบางๆส่วนใหญ่สำหรับนอกพรรษา โอเค ตาพระอาจารย์ผัน วัดอินทาราม พิมพ์นอกพรรษา ขอบคุณครับ